สบายดีเด้อทุกคน มามื้อนี้เฮาพากันมาเฮ็ดข้าวม้วนแจ่วแบบเอ่อบ้านๆเฮากินนำกัน <laughs> วิธีเฮ็ดบ่ได้ยากมื้อนี้ข้อยจะเฮ็ดเป็นสามแจ่วก็คือเป็นเอ่อหนึ่งก็แจ่วทูน่ากระป๋องปลาทูน่ากระป๋องหรือว่าผู้ใดมีปลาทูก็เอาปลาทูก็ได้ ที่จริงแล้วแจ่วมันมีก็แล้วแต่เฮามักเฮาเอามักเฮามักแจ่วแบบใดเฮาก็เฮ็ดตามแบบนั้น แต่มื้อนี้ข้อยจะเฮ็ดสามแจ่วข้อยคั่วปลาทูน่ากระป๋องนี่จนให้มันแห้งหอมไปเลย แล้วเราก็เอาไปพักปลาไว้ อันนี้นี่คือข้อยจะตำแจ่วหมักเผ็ด อันนี้นะก็คือหมักเผ็ดจี่ หัวหอมจี่ กระเทียมจี่ แล้วก็อันน่ะผักบัวจี่ อันน่ะอีสังก็ผักอันหอมป้อมจี่ <laughs> แล้วก็ปรุงรสชาติเกลือกับแป้งนัว อันนี้คือเป็นแจ่วอันผักบัว แจ่วหมักเผ็ดหั้นนะ แจ่วปลาแดกบ้านเฮา แต่ถ้าผู้ใดที่แบบว่ามักใส่น้ำปลาแดกก็ใส่ไปเด้อ แต่ว่าผัวข่อยกินข่อยจะใส่น้ำปลา ส่วนรสชาติก็ปรุงเอาแหละ เฮามักกินแจ่วแบบใด <laughs> อันนี้คือแจ่วอันน่ะตัวหนึ่ง ได้หนึ่งแจ่วไปแล้ว ที่จริงแล้วผู้ใดจะเอาแจ่วแบบใดก็ได้เด้อ จะเอาแจ่วต่างๆ ที่แบบว่าแจ่วบองก็ได้ อันนี้ก็คือกันข้อยจะเฮ็ดแจ่วปลาทูน่าอันนี้ ใส่หมักเผ็ดจี่ มันมีลิงก์อยู่พวกเจ้าที่ว่าข้อยแชร์ไปแต่โดนแล้วแจ่วอันปลาทูน่านี่ ใส่หมักเผ็ดจี่ หัวหอมจี่ กระเทียมจี่ กันนะผักบัวจี่ และก็หอมป้อมจี่ มีแต่แนวจี่ๆ <laughs> แล้วก็ตำละเอียดหรือบ่ละเอียดแล้วแต่เฮามัก แล้วก็เอาปลาทูน่าที่ขั่วนี่หอมๆนี่ลงไปใส่ตำ เฮาจะเอาอันน่ะแจ่วแมงดา แจ่วบอง แจ่วต่างๆที่เฮามักกิน แต่ว่าอย่าลืมถ้าว่าเฮ็ดเป็นเอ่อแจ่วข้าวม้วนเนี่ยพยายามเฮ็ดให้มันแห้ง เพราะว่าข้าวเฮาจึงบ่ละลาย หรือว่าข้าวเฮาจึงบ่แตก เพราะว่าถ้าว่าแจ่วมันมีน้ำหลายหั้นน่ะ มันก็จะม้วนบ่ได้เด้อพวกเจ้า ตำละเอียดจักหน่อยหนึ่งแล้วก็ค่อยปรุงด้วยน้ำปลา ปลาทูน่านี่มันก็นัวอยู่แล้วบ่ได้ใส่เครื่องปรุงหลาย ใส่แนวละเล็กแนวละน้อย แจ่วตัวหนึ่งน่ะคือเป็นแจ่วอันเอ่อเหนียวปลาแดกเหนียว เดี๋ยวข้อยจะแนบลิงก์ให้ในกล่องวิดีโอ แล้วก็เป็นข้าวเจ้าที่หุง แล้วก็ใส่เกลือลงไป แล้วก็คน ข้าวเจ้านี่หุงค่อนข้างที่แบบว่าให้มันนั่นน่ะนิ่มแหน่เด้อ ถ้าว่าหุงแบบว่าอันน่ะเป็นเม็ดไผเม็ดมันนี่ข้าวบ่จับโตได้ เวลาเราไปม้วน แล้วเราก็เตรียมม้วน ม้วนน่ะ ถ้าว่าผู้ใดที่แบบว่า อันนี้ อันนี้คือข้าวอันนี้ข่อยจะบ่ม้วนข้าวหนาหลาย เพราะในส่วนตัวข่อยก็บ่มักให้ข้าวหนา เพราะว่ามันสิอิ่ม <laughs> มันจะอิ่มก่อน แต่ว่าก็อย่าบางหลาย คันบางหลายกับ อันมันจะ มันจะบ่ เว้าง่ายมันก็จะม้วนแตกออก เพราะว่ามันมีอันพวกน้ำแจ่ว ซอสแจ่วหยังหั้นน่ะ แล้วก็ใส่ผัก ผักนี่ก็เราจะใส่ เฮาสามารถดีไซน์ได้ว่าเรามักผักแบบใด อันนี้คือข่อยใส่หมักแตง แล้วก็ผักสลัด แล้วก็อันสาลีต้ม สาลีอ่อนต้ม อันนี้คือเป็นส่วนที่ว่าม้วนแจ่วทูน่าเด้อ ข้าวม้วนแจ่วทูน่า <laughs> เราจะเอาแจ่วแมงดา แจ่วอันน่ะ เอ่อ กบแห้ง หรือว่าแจ่วปลาแห้ง แจ่วจิหล่อก็ได้ อันนี้คือเป็น แล้วก็ม้วนปะไว้ให้มันแน่นๆ แล้วก็มาเฮ็ดส่วนที่สอง ข้าวม้วนที่สองก็คือเป็นนั่นน่ะ หมักเผ็ด แจ่วหมักเผ็ด แจ่วผักบัวนั่นแหละ เฮ็ดคือเก่า อันนี้คือข่อยใส่หมักแตงกับปิ้งซี้น แล้วก็ส่วนที่ใส่นะ เราจะสามารถใส่ปิ้งไก่ ปิ้งหมู ปิ้งซี้น อิหยังก็ได้ตามที่เรามัก หรือว่าไข่อันเจียวก็ได้ เราจะเอาหมูยอก็ได้ เฮาดีไซน์ไปโลด เพราะว่ามันบ่มีอันน่ะ อันน่ะ สูตรตายโต เพราะว่าอันนี้ที่จริงแล้วนะนะ ข่อยเฮ็ดกิน ข่อยเบื่อๆเฮ็ดเป็นแบบว่ากินกับข้าวเหนียว ข่อยก็เฮ็ดอันน่ะ แบบซี้ ผัวข่อยก็มักได้ละฝรั่ง <laughs> อันนี้นี่คือแจ่วปลาอันแจ่วปลาแดกเหนียว เดี๋ยวข่อยจะแนบลิงก์ให้ เป็นแจ่วบ้านแม่ที่ว่าเรามักเฮ็ดกิน แล้วเขาจะใส่ผักอันน่ะ แล้วก็ปลาทูปิ้ง ส่วนผักเราก็จะใส่อันแครอทต้มก็ได้ ใส่หมักแตงสด หรือว่าหมักถั่วก็ได้ เฮาดีไซน์ไปโลดเด้อ ผู้ใดมักแบบใด แล้วก็อันน่ะม้วนให้มันแน่นๆ แล้วเราก็จึงมาซอย มาปาดเป็นตอน ซอยก็จะซอยหนาหลาย เพราะว่ามันจะอิ่ม <laughs> สำหรับข่อยนะ ข่อยกับขากินแบบซี่ข่อยจะกินได้หลายกว่าซูชิได้ เพราะว่ามันเป็นแจ่วบ้านเฮาเนาะ ถ้าเป็นซูชิแล้วข่อยกินบ่ได้หลาย ก้อนสองก้อนข่อยก็อิ่มแล้ว <laughs> อย่าลืมเด้อข้าวเจ้าต้องเป็นข้าวเจ้าหอมและเป็นข้าวเจ้าอ่อนที่เราจะมาใส่อันนี้นะ แล้วก็เอาแต่เกลือใส่เท่านั้น เพราะว่าอันเนี้ยเฮ็ดอันนี้นะมันข่อยเฮ็ดเฉพาะที่ว่าข่อยกินในเฮือน แล้วข่อยก็เออมีไอเดียมาแชร์ต่อกัน เพื่อว่าผู้ใดที่แบบว่า อยากเฮ็ดรับอ่าแขกบ่แบบซี้นะ ได้เป็นสามส่วน อันนี้ก็คือเป็นแจ่วปลาแดก แจ่วผักบัวใส่ปิ้งซี้นงัว <laughs> ปิ้งซี้นแห้งก็ได้ถ้าผู้ใดมักซี้นแห้งเนาะ หรือว่าจะแจ่วบองใส่กับอั่วหวานก็ได้ เดี๋ยวมื้อหน้าข้อยจะเฮ็ดอันน่ะแจ่วบอง เรียบร้อย มาบัดเนี่ยเป็นเป็นอันข้าวม้วนแจ่วที่แบบว่าอินเตอร์ขนาดเนาะ <laughs> ลองเฮ็ดเด้อบ๊ายบาย.